สวัสดีครับ สวัสดีคนทุกท่านเด้อครับ มื้อนี้ช่องคนฟังลำพาเที่ยวชาแนลนะครับ กะสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งแม่น้ำโขงนะครับ เบิ่งบรรยากาศชมวิวสวยๆ เนาะพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องย่างไปทางกลางเนาะ กลางแม่น้ำโขงเนาะพี่น้อง มีโขดหิน
เขาเจ้าขี่รถลงมา ตะกี้เขาขี่มีทางมีทางไปไหม
แบบ สวยงามเนาะครับเนาะ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้คืออยู่จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ อำเภอนาตาลนะครับ
นี่ไหม
เอิ้นว่าหาด
ลานหินนี่ไหม
หาดชมดาวเนาะพี่น้อง
หาดชมดาวบ่
ยามหน้าแล้ง หน้าสงกรานต์เนาะ เทศกาลครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่นี่นะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ลานหินแบบสวยงามนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อครับ
ขี่เรือบ่ โอ้ ไปหาปลา มันข้ามน้ำได้เด้ มันบ่เลิกเลยเนาะ
แต่ลุงมีกี่เมา มีลุงมีกี่เมาเด้
แต่ลุงมีกี่เมา สวยงามมาก
ครับ ผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งโขดหินเนาะครับเนาะ ก็สิคล้ายๆ คือกันกับผาแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ตรงที่แนมเห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม นี่แบบ
เออ งามดีว่ะ
จะไปใช้มา
แบบสวยนะครับเนาะ คือกันเนาะครับเนาะ คล้ายๆ เนาะ คล้ายๆ ผาแต้มเนาะครับ เบิ่งทางพี้ครับพี่น้อง
ว้าว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยเด้ น้ำมันเลิกเด้นั่น สวยงามมาก
บอกเราบอกให้มาเบิ่งเรา น้ำบกเลย หรือว่าเราบอกให้มาเบิ่ง
สงกรานต์นี่คนหลายบ่อยู่นี่
โอ้ย หลาย
ว้าว ไปได้บ่นี่ ว้าว มันต้องไปทางพุ้นไหม เบ้ย
ครับ ก็ที่พี่น้องแนมเห็นนะครับเนาะ ก็สิเป็นฝั่ง สปป.ลาวนะครับพี่น้อง ก็บ่ไกลนะครับ
มันต้องไปอ้อมไปทางพุ้น
น่ะ หม่องเด็กน้อยเล่นน้ำ
เอ๊ะ
แต่ก่อนนี่นะ นี่ ที่โดดอยู่นี่
เด็กน้อยเล่นน้ำ
เออ นี่ช่วง
มันไปไสซุมื้อนี้
บ่มีแล้ว
<laughs>
ดูน้ำ
ข้ามได้บ่ โอ้ย คนบ่ มาทางนี้ก็ได้เว้ย แบบแจ๋วเลยวะ โอ้ จุ๊บ อึ๊บ เหลืออีกนิดนึงสิข้ามได้ไหม เออ ไปเบิ่งปลาปะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ช่องคนฟังลำพาเที่ยวก็ขอบคุณที่รับชม ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ